คุณลูกค้ามาอัปเดตผลลัพธ์ของปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ ตอนแรกเป็น alopecia ตรงบริเวณข้างหลังตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
หนูจะเป็นทางด้านฝั่งนี้เลยอะค่ะ
ตรงไหนนะคะตรงนี้เลยนะ
ฝั่งนี้ค่ะ
อ่า เป็นฝั่งนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตอนก่อนมาที่ร้านนะคะ เออเป็นจากปัจจัยอะไร
ตอนแรกเลยก็คือคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ
อ๋อ แล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนมาประมาณผมเริ่มร่วงอ่ะเป็นวงๆอย่างนั้น เริ่มกี่กี่วันหรือกี่อาทิตย์เหรอคะ
มาเริ่มสังเกตได้จากหลังฉีดวัคซีนอยู่ที่ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ จะไม่ได้แบบว่าเป็นวงเล็กๆ
อืม
จะกลายมาเป็นวงเท่ากำปั้นเลยวงใหญ่เลยค่ะ
วงใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ผมร่วงวันหนึ่งประมาณกี่เส้นเหรอคะช่วงตอนนั้น
ค่ะ ผมร่วงจะไม่ค่อยได้สังเกตผมร่วงเลยค่ะ จะมาเจอตอนที่ว่าผมหายไปหมดเลย
ผมหายไปหมดเลยใช่ไหมคะตอนที่เป็นนะคะมันกระทบอะไรกับชีวิตส่วนตัวบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ มีกระทบกับในเรื่องของการทำงานค่ะ เพราะว่าจะต้องมีการเกล้าผมตลอดเวลา
อ๋อ
ซึ่งร้องไห้ทุกวันเพราะมันเกล้าผมไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเอ่ออาชีพที่ทำอยู่ก็คือกระทบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอ่ออาชีพของคุณลูกค้าก็คือเป็นอะไรนะคะ
เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
ตอนนี้ เอ่อตอนนั้นก็คือเป็นปัญหาที่ตอนนั้นไปสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูภาพตอนนั้นได้ไหมคะ
อันนี้จะเป็นภาพตอนที่เป็นช่วงแรกๆเลยค่ะ
อ๋อโอเคเป็นวงแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนปัจจุบันก็ตอนนี้เนี่ยมาดูแลก็คือพอเริ่มหกเดือนกว่าๆเนี่ยก็เริ่มเห็นผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเริ่มเห็นผลตอนช่วงเดือนที่หกเลยค่ะ
อืมก็คือผมเริ่มขึ้นกลับมาขึ้นดีแล้วก็อัตราการร่วงก็คือเริ่มน้อยลงด้วยใช่ไหมคะหนังศีรษะก็เริ่มสะอาดขึ้น
ใช่ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะร้านแนะนำดีไหมคะในการดูแล
ที่ร้านแนะนำดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องอาศัยการที่เราต้องมาทำสม่ำเสมอด้วยค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะแล้วมีการเอากลับไปทำที่บ้านด้วยไหมคะ
มีการเอากลับไปทำที่บ้านด้วยค่ะ จะเป็นวันที่ไม่ได้เข้ามาที่ร้านก็จะทำเองที่บ้านได้เลยง่ายๆค่ะ
อืม